ครับเราจะลองยันม่าร์ 3 TNE 74 20 แรงนะครับเราก็คัดสภาพสวยๆให้คุณลูกค้าเลยนะครับทำไมมาดูนี่ รอยเสียดำๆครับน็อตยังขาวๆลองน้ำไม่ทุกตัวนะครับกันปั๊มน้ำไม่ น้ำมันเชื้อเพลิงเราก็ปล่อยไหลลงธรรมดาอย่างนี้นะครับถ้าเครื่องดีจะเร่งได้เบาได้หมดนะครับไปฟังเสียงเลย ก่อนจะเร่งต้องให้น้ำมันขึ้นก่อนนะครับค่อยเร่งนะครับ น้ำขึ้นแล้วครับผม ได้ยินเสียงครับ ข้างในขาวแวบเลย สวยมากวันนี้สภาพสวย ดูนี่ไปด้วยเลยเนี่ย เวลาเร่งมีน้ำมันกระเด็นไหม แล้วครับน้ำมันเกลี้ยงไม่มีกระเด็นนะครับ ดูท่อระบาย โอ้ไม่มีลมดันไม่มีไอนะครับเดี๋ยวเร่งหน่อย พอนะครับอุปกรณ์แล้วก็ดีครับผม ลมดันไม่มีไม่มีไอไม่มีหวงครับไป โอ้แรงอัดแรงเบี่ยงดีมากครับแจ๋วครับ